มีอะไรก็ถามได้นะครับผมเดี๋ยวผมถามต่อให้นะครับพี่บอยก็ อยู่กับพวกเราทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่ตลอดจนจบทริปเลยนะครับผม ก็ วันนี้ เราจะไปเที่ยวกันนะครับผมขอให้ทุกคนนะครับสนุกสนานเต็มที่นะครับอุ๊ย นะฮะแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นไปออนเซ็นกันนะครับ
เอาอย่าชวนป้านะลูก
โอตาลูกวาวเลยนะอ่า
อย่าชวนนะลูกอย่าชวนนะ
อะไรนะครับ
อย่าชวนนะ
ก็แยก
เอ้ย
ออนเซ็นรวมนะครับ
เออ
เดี๋ยวลากพี่บอยไปด้วยครับผมอ่า
ชอบค่ะ
เงียบเงียบคิดนะในใจนะนั่นไง
กลัวที่ไหน กลัวที่ไหน
ออนเซ็นเขาไม่ใส่ไม่ใช่เหรอครับ อ๋อ ทำไมไปเรื่องนี้
ใส่แต่แต่
โอ้ยเขามีผ้าเช็ดตัวสองผืน
นะฮะโอ้โห ญี่ปุ่นก็ฝันมานานแล้วนะครับว่าจะมา
แล้วฝันอะไรอีก
ก็มีโอกาส
ฝันอะไรอีกฝัน
ฝันอะไร
ฝันอะไรอีก
เร็วเดี๋ยวป้าจัดให้เร็ว
พี่บอยมันไปไหนดีพี่ทริปหน้า
ฝันอะไรอีกเดี๋ยวพี่บอยจัดให้
ทริปนี้ยังไม่ได้เที่ยวเลยทริปหน้านะ แล้วแต่ประกาศมาเลยครับผม
ไม่อยู่แล้ว
จะไปอเมริกาครับ จะไปกาฬสินธุ์
ไป แอล เอ
อะไรนะครับไปสวิตฝรั่งเศสโอ้โห ญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่ได้เที่ยวเลยนะญี่ปุ่น
เงียบไปเลย dead air
เงียบ หลับมาแล้วหรือยังครับ
dead air
ยังครับ
อย่า dead air ลูก
สุดยอดมาก นะฮะหิวแล้วเหรอครับมีใครหิวยังครับ
หิวแล้ว
อ๋อไม่น่าเก็บแรงไว้ ต้องกินข้าวก่อน กินกินพระไปแล้ว ตาตีครับตาตี ตาตี
ลืมตาลืมตา เออดีพี่บอย
นะครับทุกคนดูหน้าแล้วหิวข้าวกันทุกคนเลย ท้องร้องจ๊อกจ๊อกจ๊อกมาแล้ว พอใจ
เราได้ยินเหรอ
ได้ยินครับได้ยินเดินผ่านเมื่อกี้ยังได้ยินเลย น้องนั่ง คางแล้ว